ลงทุนกี่บาทครับร้านนี้เอามาขายเนี่ย
ถามเพื่อนเลยค่ะ
ไหนไหนคนไหน คนไหน ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ลงทุนเท่าไหร่ร้านเนี้ย
ไม่ถึงสองพัน
ไม่ถึงสองพันแต่ขายได้วันละสองหมื่นนะ โอ้โห สวัสดีครับทุกท่านที่นี่คือตลาดเซฟวันโกนะครับใกล้ๆกับรถไฟฟ้า บี ที เอส แยกคปอนะครับร้านนี้เป็นร้านที่เล็กมากๆเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับทุกคนนี่เลยเขาจะมีครกนะครับมีคล้ายๆเครื่องส้มตำนะแล้วเห็นน้องเขาหยิบตรงนั้นเหมือนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน เอามาดูตรงในครกนี่กันก่อน มองไม่ค่อยเห็นนะ ร้านนี้ไม่ลงทุนอะไรเลย ลงทุนกี่บาทครับร้านนี้เอามาขายเนี่ย
ถามเพื่อนเลยค่ะ
ไหนไหนคนไหน คนไหน ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ลงทุนเท่าไหร่ร้านเนี้ย
ไม่ถึงสองพัน
ไม่ถึงสองพัน แต่ขายได้วันละสองหมื่นนะ โอ้โห เอาจริงนะทุกคนครกครกหนึ่งใบสากหนึ่งอันนะแล้วก็ มีโต๊ะ เฉพาะไม่ไม่รวมอุปกรณ์การขายนะหมายถึงว่าของกินอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่เขาบอกลงทุนไม่ถึง สองพัน ก็มาขายได้แล้วสามคนนะน่ารักมากๆนะเอาเรามาดูกันต่อนะครับทุกคนอันนี้น้องเขาบีบมะนาวลงไปนะครับ แล้วตรงนั้นผมเห็นลวกเส้นเป็นเส้นเล็กเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ประเภทนี้เขามาจากไหนจากภาคใต้หรือยังไง
มาจากภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ใช่ไหม ภาคใต้ขายกันเยอะไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกัน ไอเดียใครครับเนี่ย คนนู้น โอ้โหแล้วคนนู้นไม่เห็นทำเลย
ทำแล้ว
อ๋ออ๋อสลับกัน เอาชื่อชัดๆคืออะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าตำก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ
ตำก๋วยเตี๋ยว ตำเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกเนี่ยนะ
ใช่
อืม เมื่อกี้เขาตำ พริกกระเทียมอะไรไปแล้วนะครับอันนี้มีไก่ด้วยนะครับใส่ไก่ด้วย ฮอทดอก
นะคะ
ดูหม้อเขานิดนึงแล้วก็อะไรนะเขาเรียก อันนี้เขาเรียกอะไรกระชอนตะแกรง เนี่ย
ไม่ใส่ผัก
ไปเอาของเด็กที่ไหนมาใช้เนี่ย
หม้อหุงข้าวที่หอค่ะ
อ๋อหม้อหุงข้าวที่หอ <laughs> อ๋อนี่เป็นนักเรียนเหรอครับเนี่ยนักศึกษา อ๋อ นักศึกษานี่ทำไมเขาคิดอะไรแบบนอกกรอบเนาะ อืม อ่ะ เรามาดูกันนะน้องก็ตำเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะเผ็ดกลาง
อันนี้ใส่ปลาร้าเผ็ดกลางเรามาดูอีกหน่อยหนึ่งทุกคน นี่ สูตรส้มตำใส่ไป เอาพริกอีกเม็ดหนึ่ง เกินกลางไปหน่อยนะ ถ้ากลางนี่ก็ใส่สองเม็ด สามเม็ดนี่ก็กลางหน่อยๆอันนี้เป็นไก่
สามเมกะ ไก่
คือต้องบอกอย่างนี้นะร้านนี้ก็เป็นห้าร้านนะครับ มาทานกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ดูในครกเลย เราก็ข้ามไปเรื่อยๆ โอ้โหจะหวานไปไหมเนี่ยทุกคน แต่ไม่เป็นไรน้ำปลาเติมสามทัพพีป่ะ
ไม่หนึ่งครับพี่
อ่าหนึ่งทัพพี สูตรเขานะครับ น้ำปลาร้านักร้องอีกแล้ว ทุกคนนี่ ใส่น้ำปลาร้าด้วย จะแซ่บไปไหน เป็นพี่น้องกันไหมครับเนี่ย
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกัน หาค่าเทอมเหรอ
ใช่
อืม ใกล้ใกล้ค่าเทอมยังเนี่ย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วต้องรีบปั่นหน่อยเนาะ
มันขึ้นราคาแล้วไหม
ไปยังไง ไปคิดยังไงถึงถึงมาทำแบบนี้ทำไมไม่ไปย่างไส้กรอก ไปย่างฮอทดอกไก่อะไรพวกเนี้ย
คนเขาขายเยอะแล้ว
อ๋อเขาขายเยอะแล้ว
ขายเมนูที่เขาไม่ค่อยขาย
ไม่ค่อยขายไม่ใช่ ไม่เคย ไม่เคยเห็นใครเขาขาย ปกติก็จะเจอนะครับ เป็นตำถั่วตำแตงตำ อะไรพวกนี้นะตำบักหุ่งตำมะละกออะไรพวกนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเขาใช้ ปรับปรุงนะครับ บางทีก็เจอตำขนมจีน แต่เนี้ยเขาใช้เป็นเส้นเล็กแบบนั้นนะครับ ทุกคนมามาใส่มาตำนะครับ แต่ผมเห็นตำนิดเดียวตำพริกกับตำกระเทียมแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือน้องเขาก็จะเนี่ย กวนกวนคนๆตรงนี้เลยนะครับ อ๋อนี่ตักราดเลยใช่ไหมครับ ก็มาเจอมาเจอกันได้นะครับ ทุกวันนะครับ ตลาดเซฟวันโกประตูกรุงเทพนะครับ ผมนี่เลยนะ ฝากไว้ด้วยสักร้านนะร้านน้องนักศึกษานะครับ เรียกว่าขยันมากๆนะหาเวลาว่างให้มีประโยชน์นะครับ นี่เลยเรียกว่าไม่เสียเวลาเปล่านะ